ไปไหนเนี่ย ฮะ ไปไหน
ปักเบ็ดครับ
ปักเบ็ดโอ้โหดูรถเหมือนกันเลย
สุดยอด
นี่รถนาออฟนะครับ มีมีเตาปิกนิกไปด้วย
สามสิบคันนะครับวันนี้
น้ำแข็ง โห มีดง่ามพร้อม
เฮ้ยปอดไม่มาพี่
เดี๋ยวก็มาเย็นๆดิ เดี๋ยวพาเข้าหมาย
เอาเก้าอี้กันไปเลย
นี่ นี่
จะย้ายบ้านเลยมั้ง
โห option เต็มเลยเนี่ย เอาไว้ใส่ปลาใช่ไหมตะกร้าเนี่ย
ใส่ปลาเลย
อือหือ
สุดยอดอะ ไอ้ดอกไปไหนอะ ส่วนกูบิดจิ๊บหายเนี่ย ไอ้ดอกอะ
สุดๆอะนะออฟ อย่างเท่อะ ลุย ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ นี่ เอาของเก็บห้างครับเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวเหยื่อกัน
ได้ไม่ได้ยังไงนะ ฮะ
แกะแกะตะขอดิ นี่ ฝนก็มา น้ำไหลเข้าใหม่ๆเลยครับ ไป
บอสไม่มาวะบอส
เดี๋ยวพาไปเกี่ยวเหยื่อ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงหมายที่ผมลงแล้วนะ ผมลงคู่กับน้าออฟไปเลยนะครับ นู่นเลย ยาวตามทางไปเลยครับคนละฝั่งแบ่งฝั่งกันเลย นี่ครับเหยื่อที่ใช้นะครับ ลูกเขียดนะครับ น้าออฟเกี่ยวแล้วนะไป
เกี่ยวแล้วครับ
เดี๋ยวเราเริ่มเกี่ยวแล้วครับห้าโมงเย็นฟ้าครึ้มๆครับ ไปครับลุย ผมก็เลือกหมายแบบมุมมุมคะนาเหมือนเดิมนะครับเพราะปลามันจะ เข้ามุม ตามช่องน้ำไหลตามมุมคะนาครับผม ลองดู นะครับ ผมเลือกหมายแบบนี้นะน้ำมันข้ามนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราปักไปนี่คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงตรงนี้คันหนึ่ง มันเป็นทางปลาพอดีครับช่องขาด ช่องข้าม แล้วก็จินตนาการไปนะครับ อันนี้เขียดมันไข่นะครับเนี่ยเห็นไหม บีบมามันมีไข่นะครับไม่เอานะครับปล่อย เป็นทางปลาข้ามนะครับ เราก็จินตนาการไป ว่าปลามันอาจจะขึ้นมาตามนี้ แล้วก็มาข้ามทางนี้ ลองดูครับ น้ำฝน น้ำคลองเข้าใหม่ๆ เพื่อจะได้กินบ้างครับ เอาแล้วครับตอนนี้ผมก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสักเจ็ดสิบคันได้นะ น้าออฟยังไม่มาถึงเลย น้าออฟเขาเบ็ด เดินถอยหน้าถอยหลังอยู่งั้นนะครับ ป่าทำท่าลกหน่อยของน้าออฟแต่ป่าดีครับฝั่งน้าออฟ ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเลาะเลยนะครับอากาศไม่ค่อยดีด้วยวันนี้ ไปลุ้นกันครับ เสร็จยังนะออฟ
ยังเลย
เหลือกี่คัน
เดินด้วย
แหม เหลือกี่คัน
ประมาณห้าหกขัน
โอ้ อีกคู่นี้เหมาะจัดเลย
เหมาะจะซื้อฟังอันนี้ได้ไงน้ำมันล้มไปไม่งูนะ
แหม เดี๋ยวพอลมหยุดปลามันก็ขึ้น จะทั้งนั้นเลยของน้องออฟเนี่ยดำๆนี่กระสะนะครับน่ะ สวยจัดเลย ไปครับ เกี่ยวไปเมื่อกี้นะครับ กลับมาขันโค้งๆครับผม โอ้ยพันหญ้า โอ้ นี่ มาแล้วอุ้ยใส่แหวนใส่แหวนแดดเดียวแดดเดียว หมาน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 โอ้โหฝนฟ้าจะตกนะให้ลูกหากินก่อน กันนี้นิ่งนะครับ มีปลามีปลามีปลา มีปลาครับแอบแอบอยู่ กินแล้วนิ่งอุ้ย กินแล้วนิ่งครับ กินแล้วนิ่ง สายสวยนะตัวนี้พอได้เลยนะครับ นี่ครับ ออกตาครับผม ออกใต้ตานะเบ็ด ไอโอเคเลยเนี่ย โอเคครับปลดปลาก่อนนะ อันนี้ดิ้นอีกแล้วโอ้โห มันจะตัวมีไซส์นะ ฮึบมาอีกแล้วครับ มาอีกแต้มแล้ว ไซส์สวยนะครับ นี่ โอ้โหอันนี้ออก ออกขึ้นดานนะครับขึ้นออกใต้ตานะครับแผลนะครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับ โอเค แกะปลาก่อนครับผม อันนี้ครับมุมพนาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดำดำ ค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆแล้วก็โยก นี่ อ้วนตึบเลย แต่ตัวไม่ค่อยโตนะครับ มาน้ำใหม่นะครับ ถ้าตัวโตต้องหัวน้ำลดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวดูแผลแป๊บ แก้มครับผมขึ้นตานะ นี่ครับมุมคะนาครับผม นี่มุมคะนาครับ เราจะจินตนาการสูงๆไว้ก่อนครับ ใสดีนะครับ ใสดีนะครับตัวนี้ นี่ครับผม จะมืดแล้ว นี่ครับ พอได้เลยครับ โอเคครับ ใครโทรมาว่า บอกแล้วเป็นไง
สุดยอดสุดยอดอะ
เป็นไง มุมตรงไหนมุมตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห สุดๆอะ
ตรงนู้นมีปะล่ะ
อย่าเรียกเซียนอย่าเรียกเซียนเรียกจานพอช่าง
อืมครับ <laughs> จานเป็นไงได้ปะ
โอ้โหเฮ้ย อ้วนปลิบเลยว่ะ น่าดูนะ
อ้าวอย่า
นี่
ไอ้นี่บ่นชิบหายเลย
นี่ครับของผม ขี่ย้อนมานะครับ
สุดยอดละ
นี่ยังไม่ได้เลาะนะครับขี่คือขี่ผ่านเบ็ดมานะครับผม พอได้ครับ โอเค
หากระดานมาเลาะมาเลยไง
เฮ้ยมันติดกิ่งยกมาเลยยกมาเลย เฮ้ยอ้วนตึบเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหไม่อ้วนงี้เนี่ย
อ๋อเห็นงูไม่เอาเลย
เฮ้ย ปลาอ้วนตึบเลยนี่
เห็นงูไม่เอาอะไรเลยฝั่งหนูก็ติดไอ้แทน
ไหน
ที่กูเห็นเบ็ดยุบยุบอยู่อ่ะ
มี มีฝั่งโน้น
คันนี้ปะวะ
ใช่
ไปเลยตรงนี้แล้วไอ้ตรงนู้นแล้ว
นี่นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้
เฮ้ยกลืนว่ะจานกลืนว่ะช่าง
ข้างไหมอ่ะ
โอเคอ่ะฮือ
แค่นั้นนะ
เอาละครับได้เวลามาล้อปลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเฉพาะคันที่ติดนะครับ ไปครับลุยดิน ดินดินดินโอ้โห ปึ๊บมาแล้วครับ มาแล้ว ใส่ปลาเข็มครับผมแต้มแรก ออกตานะครับ แผลโชกุนครับผม ผมจะใช้เบ็ดผสมกันไปนะระหว่างแบบโชกุนกับเบ็ดดัดนะครับ คันนี้ติดนะครับ ใส่แว่นอีกแล้ว ฮึบ ใส่แว่นอีกแล้วครับผม เอ้ย ออกแก้มนะครับทะลุออกข้างล่างนะครับผม แจ๋ว เฮ้ย คันนี้นอนไปเลย ไม่อยู่อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่นะครับ น่าเสียดายจัง คันนี้ติดอีกแล้วนะครับ ปึ๊บ หัวดำดำหัวดำดำ โจรกับโจรครับ ฮึบ นี่ครับตัวนี้ไซส์สวยนะครับ บิดขอบปากโอ้โห เกือบไป เดียวน้ำเตียนนะ มีกอหญ้ามีอะไรพันแล้วเรียบร้อยหลุดแน่ โอเคครับ คันนี้ติดนะครับนอนนิ่งเลยนะครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นอนนิ่งเลยครับตัวดีครับผม ตัวสวยครับ นี่ครับ ตัวดีเลยครับตัวนี้ นี่ครับ สายสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับน้ำเพิ่งเข้าเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกใหญ่นะครับ เดี๋ยวเขาเปิดน้ำเข้าทุ่งนะครับ โอเคครับนี่ทะลุคางครับผม แจ๋ว นี่ครับรอบแรกนะครับ ก็พอได้อยู่ นี่ อันนี้ อันนี้ปลาตอนเราขี่รถกลับมานะครับ นี่นี่ของใหม่นะครับ
มันหลายตัวนะ
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปดูปลาน้าออฟปลาน้าออฟไม่ให้ดูครับห่วง
น้าขังเลยได้เนี่ย
เปิดดิแกะออกดิเดี๋ยวก็
โอ้แต่คล้องลูกเล็กกำก็ดูได้ปลาเยอะดิ
เออใช่กูเล็กกูยอมรับ
เอาเลย
นี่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 ดูนี่ครับ เที่ยวแรก
ล้อกันเอง
นี่เที่ยวแรกก็ขี่กลับนะ
เนี่ย
เอาครับเดี๋ยวทำกับข้าวรอ รอรอรอเบ็ดนะครับ นี่แกงป่าเนื้อ นี่ครับ
ทำไมไม่อาบน้ำนอนเนี่ย
เก่งเก่งอะไรมึง
แล้วแกงป่าเนื้อครับผมร้อนๆกลางทุ่งครับนี่ หาปลานะแต่แกงเนื้อ
บอกเขาไปกลางทุ่งยุ่งชิบหาย
นั่น ทำไมอย่างนั้นล่ะนะ เนื้อล้วนๆครับ ไปกินข้าวกัน
พอรู้นี่แย่เลย
แล้วห้ามรีบไปเลยชิบหาย
เก็บเบ็ดมาหมดแล้วนะครับนี่ เหน็บท้ายไปเลย ไม่ค่อยติดนะครับน้ำมันขึ้นเยอะจัดเหยื่อมันจมครับ ปลามันก็ตามน้ำขึ้นไปครับ เดี๋ยวต้องไปหาทางดักก่อน ไปดูปลากันครับ นี่ครับผลงานมารวมนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ กดหมานอยู่นะ หลายแต้มครับ เล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับ เดี๋ยวดูของน้าออฟ โอ้โหน้าออฟ โอ้โห ออกมาโชว์อีกแล้ว มันขด ตะกร้ามันขดอัดกันแน่นเลยเนี่ยน้าออฟ
นั่นตอนนี้
อะไรของเองเนี่ยไอ้นี่ตัวนี้เราไปที่เนี่ยหวยดาบเนี่ย
เฮ้ยปล่อยเถอะ
ปล่อยก็ได้ไหน
เนี่ย
เออเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย โอเคครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากิน ช่องนี้มีผลงานแน่นอน <laughs> นะครับ พอได้กินครับผม